ชั่วโมงนะครับ แต่การอธิบายกับลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นระบบที่ช่วย
ตอนนี้ก็จะเป็น การทดสอบ
ในการขับขี่ผู้ขับขี่นะครับไม่ใช่ว่า
การใช้ระบบตัวเซ็นเซอร์
ระบบที่ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
นะครับ ด้านหน้า
ตรงนี้คือลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุ
นะครับก็คือเป็นตัว เบรกเอง อัตโนมัติ
และลดความเสียหายเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น
นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวเมื่อรถไปถึงโชว์รูมเดี๋ยวติงลี่ลอง
นะครับ นะต้องบอกกับลูกค้าอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่า
ส่วนของ
มีแล้วไม่มีการชนนะฮะต้องบอก
รีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ลองก่อนนะครับ
ทดสอบนะคะแสดงนะคะ
โอเคตอนนี้นะครับ
ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ก็คือเหมือนกับว่า
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ
Cruise Control รุ่นเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเบรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่นะคะขอช่วยเบรก
ตอนนี้เจ้าหน้าที่พร้อมละ
โอเค นะฮะพร้อมนะครับโอเค
มาแล้วค่ะ
พร้อมออกไปเลยครับนะฮะ
ของ
สามารถมองจากกล้องได้นะครับว่าผู้ขับขี่เรานะครับตอนนี้เหยียบคันเร่งมานะ
ตัวนี้ความเร็วจะอยู่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เหยียบคันเร่งมาแล้ว
เต็มเลยค่ะ
แล้ว
เต็มเลยค่ะ
เป็นยังไงต่อนะครับ
ตูดนะคะ เต็มเลยค่ะ
อันนี้สัญญาณเตือนแล้วนะฮะเตือนรอบแรกแล้ว
มาแล้ว
เบรกเองครับ
นี่คือ
นะ
เรียบร้อยค่ะ
โอกาสอาการของก็คืออันนี้คือ
นี่คือความเร็วที่
สุดยอด
พวกไม่ได้เหยียบเบรกนะครับอันนี้
นะครับอันนี้คือเทคโนโลยีรุ่นใหม่นะครับที่ใส่มากับ All New Isuzu Mu X
ท่านภาพเป็นเบรกนิดนึงครับมี เสียงเตือนมีไฟเตือนที่
นะครับ
LED นะครับ
จะมี หลักๆก็คือมันจะมีไฟเตือนด้านหน้าด้วยนะครับแล้วก็มีเสียงเตือนด้วยนะครับ
การทำงานของรถ โอเคนะครับ
ตัวนี้จะเป็นมุมกล้องที่เขาติดกล้องไว้นะครับทั้งหมด4ตัวนะครับกรณีที่รถมาก็คือจะล็อกเบรกล็อกคันเร่งไว้นะครับ
1 ครั้ง
เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งครับผม
ต้องมากกว่า1 เมตรนะครับ
นะครับเดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือระบบตัวนี้จะทำงานตั้งแต่
บางคนอาจจะถามว่า ถ้ามีหมา
8 กิโลเมตร
ข้ามถนน เนี่ยจะ detect ไหม
นะครับความเร็ว 8 กิโลเมตรถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
มันไม่ detect นะครับมันอาจจะไม่ detect นะครับเพราะว่าวัตถุต้องมีขนาดสูงกว่า1
เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่ง
เมตร สูงกว่า1 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องอาจจะต้องอธิบายลูกค้าด้วย ถ้าเป็นคนข้ามถนน detect นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหมาตัดหน้าอย่างเงี้ยครับ อาจจะชนนะครับ
โอเคครับนะครับเนื่องจากว่าระบบมีข้อ
เซ็นเซอร์ที่ใช้มันจะทำงานด้วยกันอยู่
จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับโอเค
จะมีด้านหน้า 2 ตัวแล้วก็ กล้องอยู่บนกล้องตัวหนึ่งนะฮะ
รอบที่3 พร้อมนะครับ
ตัวนี้เริ่มแล้วนะครับแล้วเราดูอีกช็อตหนึ่ง
พร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ตอนนี้มาแล้วครับความเร็วที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรอบนี้
บันทึกภาพด้วยนะครับแต่อย่าไลฟ์นะครับบันทึกภาพไปเสริมให้กับลูกค้าได้นะครับแต่อย่าไลฟ์นะครับ
อันนี้เตือนรอบหนึ่งแล้วฮะเตือนรอบแรกแล้ว นะครับ เบรกเองอัตโนมัติ
โอเคนะครับการเบรกนะครับอย่างที่เรียนไว้นะครับเมื่อมีการเหยียบคันเร่งผิดพลาด
นะครับนี่นะครับตัวนี้ นะครับระบบเมื่อกี้นะครับถ้ากรณีทำงานนะครับจะมีไฟ
ชื่อยาวจริงๆนะฮะอย่าลืมจำนะฮะ
นะครับสัญลักษณ์สีแดงโชว์อยู่บริเวณด้านนี้นะครับผม
เป็นระบบที่ช่วยจัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อมีการเหยียบคันเร่ง
นะครับ เขาจะทำงานประสานกันกับตัว
พลาดนะฮะ ระบบนี้นะครับการทำงานเป็นไงครับไตรฤทธิ์ครับ
กล้อง นะครับ ด้านบน2ตัวแล้วก็
ระบบนี้นะครับก็ใช้คนขับ
กล้องคู่หน้า 2 ตัวนะครับ
เข้าเกียร์ D นะครับ แล้วก็เหยียบคันเร่งโดยไม่มีสิ่งกีดขวางข้างหน้า ภายในระยะต้อง
ยังไงนะครับติงเรียกก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ระหว่างนี้จะมีเสียงเตือน
แล้วก็กด Subscribe ใน
ที่ นะครับมีไฟเตือน
นะครับเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่ติงลี่จะลงนะครับ
ที่ LED แล้วก็มีแสงไฟกระพริบขึ้นที่บริเวณกระจกอารมณ์หน้าด้วย
วันนี้ นะครับ ขอบคุณมากครับสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับสามารถ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เช่นกันนะครับท่านจะเห็นว่าใน